สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ เจ๊ตุ่มจะพาไปเอาวัวเข้าคอกกันนะครับพี่น้อง ลมเย็นมาแล้ว5 โมง6 โมงเย็นแล้ว เราจะไป วัวเข้าคอกก่อนพี่น้อง เปิดน้ำให้วัวแล้วจะปิดน้ำก่อนนะคะ โอ้ยน้ำพี่น้อง จะเปิดเอาไว้สายหลุด สายดันหลุด ไป เอาวัวกันนะครับพี่น้อง ตามวัวกัน หน้าหนาวก็จะประมาณนี้ หน้าแล้ง ปล่อยวัวเลี้ยง ตามวัวมาเข้าคอกเหมือนเดิม ฝั่งนี้ถึงจะชัดนะ แสงมันจะไม่พอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย ทุกคนมีความสุขนะคะ พี่น้อง เอาวัวเข้าคอกก่อน วัวอยู่ด้านโน้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูวัวอยู่ด้านโน้น คำละคอกเร็ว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 คำละคอกเร็ว เร็ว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 คำละคอกเร็ว เร็ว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 คำละคอกเร็ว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  ใบหมอน หมอนเอ้ย ใบหมอนเอ้ยใบหมอน เร็ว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 คอกเร็ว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 วัวกำลังเดินมานะคะนอน เรียกแล้วก็เดินออกมาจากสวนแล้วเนาะ กำลังเดินมาค่ะ วัวสั่งได้วัวรีโมท <laughs> เดินออกมาแล้ว หมอนเอ้ยหมอน เรียกใบหมอนมาช่วยไล่วัว วัวรีโมทมาแล้วหนอนกำลังเดินมา ฮะ <laughs> ไปไหนมา เอาที่ไหน
อาจจะทำไม่อยากมาให้
อะไร เฮ้ยดอกอะไรสวยจัง ดอกบานไม่รู้โรย ไม่ใช่ ดอกบานชื่น
เก็บมา
โอ้สวยจังเลยดอกบานชื่น อยู่กับใบหม่อนค่ะ น้องใบหม่อน ใบหม่อนใบหม่อนวัวมาแล้ววัวมาแล้วนอนวัวอยู่ด้านโน้นวัวออกมาจากสวนแล้วไปไล่วัวกัน
ที่มาไป
ไปมาจากไหนโอ้ไปเอาดอกบานชื่นเข้ามา สวยจังเลยดอกบานชื่นพี่น้องดู
เก็บ วัดตุม
31 31ไปตอนบ่ายไปถึงนนค่ำ ไปเข้าดาวอยู่โน่น
อะไร อะไรเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
อะไร
โอ้จะไปเพชรบูรณ์ ไปงานบวช
งานบวชจะบวชอีกแล้วคนนี้จะบวชกันเท่คนนี้จะบวชกัน
ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
เอามาเอามา
มาไล่วัวโน่นวัวอยู่ด้านโน้นค่ะ
หนูเอาสีแดงยายเอาสีนี้
โอ้สีแดงสวยเป็นชั้นๆเลย วัวอยู่ด้านโน้นนะคะ
พอใช้เงินหมื่นไม่พอใช้เงินล้านจะไม่พอใช้
วัวอยู่ด้านโน้น
เงินล้านหนูกินหมด เงินเท่าไหร่ก็กินหมด พอใช้
ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามเย็น ไล่วัวเข้าคอก ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย
อุ้ยเสื้อนิ่มจังเลย
นี่แหละขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่กับน้องใบหม่อนค่ะ
นิ่ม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 น้ำนิ่ม
เฮงๆรวยๆปังๆกันตัวนะคะ
ผู้ชายจังผู้ชายอยู่นี่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ